ฟรี ฟรี
แล้วพี่อันนี้ของอีกอะ
โอเค อันไหนอันไหนโอเคเสร็จยังเสร็จยังของของเราเสร็จยังเสร็จยัง
ติดติดโปสเตอร์ติดโปสเตอร์เดี๋ยวมันจะหลุดมันจะหลุดอึ๊บ
บอเตอร์บอเตอร์ติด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 เดี๋ยวไม่หลุดเดี๋ยวไม่หลุดเออติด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 
จับลูกโป่งก่อนเอา
โอเคโอเค ติดกันติดก่อนโอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเนาะ เตรียมกล้องแล้ว
เตรียมกล้องเตรียมกล้องเดี๋ยวเอากล้องมาทำไมวะ
อะไรเตียงเก้าอี้ หายไปเก้าอี้อะไรก็ไม่รู้อยู่ดีก็วับมา
เออโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราต้องไปเรียกพี่ต้ามา
เดี๋ยวหนูไปเรียกพี่นะ
โอเคโอเคไปเรียกเลยไปเรียกมาเลย
พี่ขาตื่น ตื่นพี่ขาตื่น อ่าไม่เลี้ยวอยู่ไหนไม่เลี้ยวอยู่ไหน
ห้านาที
ไม่เลี้ยวอยู่ไหนตื่น
โหใจเย็นใจเย็น
อ่ะ ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
ปิดตาพี่ปิดตาปิดตา
ปิดตาเลยเหรอ
ปิดตา อ่ะฮะปิดตาเดี๋ยวแป๊บ
ตา ตรงไหนเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงปิดตาอยู่เฉยๆก่อนปิดตาอยู่เฉยๆก่อน
โอเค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 
มานานจังวะ เอ้ยไม่ใช่ไปนานจังวะ
ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
ไปนานจังวะเนี่ย
ขึ้นขึ้นเหรอ ตรงไหนอะไร เหมือนสัมผัสอะไรแปลก
ทำไมอะไรแปลก
ขึ้นเลย
ๆโอเค
ๆอะไรโง่ปะน่ะอะไรของพวกเขาปะน่ะ <laughs> ขี่รถเข็นมาได้
พี่ลุกเลยลุกเลยลืมตาลุก
ลืมตาแล้วก็ลุกเลยพี่
ลุกตรงไหนอ่ะ
โอเคลืมตาลืมตาได้ลืมตาได้
ไม่กล้า
สะพาย
จะไป
สะพาย
โอ้ my god ยังจำกันได้อยู่เหรอวันนี้เป็นวันเกิดของของเราเนี่ย
เออจำได้
เออพี่ค่ะ
<laughs> จำได้แล้ว
ก็วันเกิดพี่พี่จะกลายเป็นเด็กตลอดนี่
ก็ใช่
ถ้าสงสัยเป็นเพราะคำสั่ง
อย่างนี้ก็จับไม่ได้ก็ไม่
จำไม่ได้กระบะละ
อย่าเพิ่งกินเลยนะคะเป่าเป่าเทียนก่อนเป่าเทียนก่อน
เป่าเทียนก่อนไปเทียนก่อนอธิษฐานด้วยอธิษฐานด้วย เป่าเลยพี่เป่าเลยพี่ อ่า
อธิษฐานพี่อธิษฐานว่าอะไรเหรอคะ
ใช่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 
ความลับความลับ
ฮะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกินค่ะกินพิซซ่าก่อนกินกินพิซซ่าก่อน
โอเคโอเคอ่ะกินพิซซ่าก่อน
กินพิซซ่าเร็วๆ
ก่อนกินก่อนพี่กินก่อนพี่ เออ
ยำยำยำ
มา มายืนมายืนกันตรงนี้มายืนกันตรงนี้
โอเคโอเคยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
จะจะถ่ายถ่ายเป็นที่ระลึก
ถ่ายไปที่ระลึกถ่ายไปที่ระทึก ความ
สามโอเคโอเคไปเร็วเร็ว
เร็วเร็วสามสองหนึ่งสามหนึ่งเร็ว
เร็วเร็ว เร็วเร็ว เอาถ่ายใหม่ก่อนถ่ายใหม่ก่อน
ก็ก็ไปทำงานก็ไม่ทำงาน
เดี๋ยวพี่เอาเอาของไปเอาของไปเก็บก่อนจานเน่าอ่ะเอาจานเน่าไปเก็บ
โอเคเดี๋ยว
โอเคโอเคมามาถ่ายถ่ายถ่าย
แล้วนั่น ทำไมไม่ติดตัว
จะไปดูไหมล่ะ จะถ่ายไหมเนี่ยเดี๋ยวกล้องกล้องหมดเวลาหรอก
โหพี่หนึ่งนาทีอ่ะ
เสร็จยัง
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
จะถ่ายนานไหมเนี่ย
สาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้สามสองหนึ่งเลย
มีคนจุดพลุซ้ำ
สามสองหนึ่งตุ้ม
สองหนึ่งจูบ แชะ
เย้
พี่อยู่นิ่งๆดิอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆถ่ายไปถ่ายไปอยู่นิ่งๆสามสอง
โอ้ ย
โอเค
เย้ ชีส
เรียบร้อย
เรียบร้อย
กล้องทุกทิ้งเรียบร้อย
เย้
รับประทานรับประทานรับประทานเอาพี่
โอ้โหพี่รับประทานก่อนเลยเหรอ
ทาน
กินเลยกินเลย
เดี๋ยวดูก่อนนะว่าหนูไม่ของขวัญให้พี่หรือเปล่า
ไม่มีแน่
น่าจะไม่มีอ่ะหนูขอโทษด้วยนะคะ
ถ้าพี่รู้ เมื่อกี้เตรียมกันมา ไม่เห็นมีของขวัญเลยเออพี่ล้มพี่ล้มพี่ล้มพี่ชักกระตุกพี่ไปล้มชักกูชักกระตุก
โยกโยกพี่คะหนูโยกเดี๋ยวแป๊บนึง
โอเค
เสกของขวัญมาก่อน
โอ้โหของขวัญโอ้
อืม
ของขวัญไหนเนี่ย
นี่ของขวัญ เกะสามพี่พี่พี่มาแกะของขวัญ
แกะเลยพี่แกะเลย
แหม
แกะให้หมดเสียเลยแกะ แกะแล้ว แกะแกะโอ้โห แป๊บนึงทำไมมันทยอยทยอยออกมาทีละอันปะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหหลายอันเลยโอ้โหหลายอันเลยโอ้โห งั้นงั้นโอ้โหโอ้โห
หนูตั้ง ออก โอ้โหโอ้โห
งั้นงั้นเลยงั้นงั้นเลย
มีเก้าอี้ด้วย ส้วมก็มีอ่ะ
ส้วมก็มีเว้ย
สี่อันเอ๊ะ
โอ้โหของ หลายอันเลย
เอาแล้ว ให้อะไรหนูเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยหนูออกเงินไงออกคนละครึ่งเป็นไงอ่ะสวยเปล่า
สวยเป้าอ่ะสวยเป้าแล้วอ่ะ
สวยสวยสวย ของที่หนูโอ้โหพี่อันนี้อันนี้หมดเงินหนูเลย แต่ว่าต้องเก็บของก่อนเก็บเก็บเก็บลกลุงลัง เย้
เย่เย่
วันนี้วันเกิดวันนี้วันเกิดพี่อยากได้อะไรไหมวันเกิด
ใช่อยากได้อะไรไหม
อยากได้อยากได้ อืม
อ่ะ อยากได้เงิน
ได้อะไรเป็นพิเศษ
ได้อะไร
ให้พูดเหรอว่าอยากได้อะไร
พี่สิงตามหนูมา
อะไรนะอะไรนะ
พี่สิงตามหนูมา
อะไรอะไร
ตามหนูมา
ไม่อยากให้
เดี๋ยวอย่าพึ่งสิคะพี่ต้า พี่ต้าไปแล้วเหรอ
ใช่
ไป
โอเคโอเค
พี่สิง
อะไรอะไร
เอ้ยพี่ต้าอย่ามาอย่ามาไปอยู่ตรงนู้นอย่าไปอยู่ตรงนู้นเราจะคุยกัน อย่าตัวไม่เรียวเหรอเราอะ พี่สิง
อะไรอะไร
ไม้รอดีกว่า
หนูเห็นพี่ต้าชอบเล่น Friday Night อ่ะอันพี่แต่งเป็นคอสเพลย์ไหมล่ะ Friday Night อ่ะ
โอ้โห ก็ได้อยู่นะ
โอเค
เออขอเท่อยู่นะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ
เตรียมไม้เรียวก่อน
เออไหนเขาเทเสร็จละ
ละ
เห็นไหมเดี๋ยว
โอเคมาพี่ต้า
เอ๊ะ
เลยเลย
แฮ่
เฮ้ เห็นไงน่ากลัวเปล่า
นี่ อ่าฮะอ่าฮะ
อุ้ย นี่มันนี่มันเลมอนดีมอนนี่นะ
ใจแล้วแวว
ไม่ไม่สนใจสายลุงที่หนูสาวิ่งมาเหรอ
ไม่อ่ะ ก็สวยดีนะ
ไม่ค่อยอยากได้อะ
เอ้ยแต่ก็สวยดีนะพี่อยากได้นะ
ซื้อมาหนึ่งพันบาทไม่หนึ่งพันก็สองพันอ่ะ
โอ้โหเพลงยัง
เห็นรู้ไหมล่ะ แต่ก็คุ้มค่ะ
ไปไปแต่งชุดมาได้ยังไง แต่งชุดได้ยังไง
โอ้ เย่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  เย่เย่เย่อ้าว
ทำไมตัวสูง
พี่ต้ารู้เปล่าว่าทำไมพี่สิงโตถึงตัวสูง
หัว ทำไมอ่ะ
เขาเอาไม้มาต่อขา
ฮะ
แล้วตอนเขาเดินเนี่ยเขาแบบเดินลำบากมากเลย
ไหนดูหน่อย
เดี๋ยวลำบากมากเลยต้องหัวติดอย่างนี้ตลอด เห็นไหม
ลงไงอ่ะ
เห็นพี่ก็ไม่บอกไม่รู้เหมือนกันอืมอืม ทำไงดีอ่ะ
ให้ลงมาได้แล้ว
โอเคก็
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ดูจนจบขนาดนี้เออถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์นะคะเชิญกดไลค์ได้เลยนะคะ
ให้เจ้าของช่องพูดดีกว่าครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดใจกด
อ่ะพูดเลยค่ะ
subscribe ถ้าเกิดใครชอบคลิป เมืองสุดป่วนเนี่ย ก็อย่าลืมกดด้วยนะครับติดตามด้วยนะ
ยูฮู
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจากเมืองสุดป่วนนะคะกลายเป็นพี่น้องสุดป่วนเพราะมันไม่เกี่ยวอะไรกับเมืองเลยมันเกี่ยวกับพี่น้อง
เออว่ะ <laughs> ก็ใช่แหละ
แล้วส่วน ส่วนเพื่อนสุดป่วนเนี่ยเราน่าจะทำวันไหนสักวันหนึ่งเนี่ยแหละค่ะถ้าวันไหนว่างๆเราก็จะทำอ่ะนะ
ใช่ครับ ก็ อืมมีจะพูดแค่นี้แหละ
วันนี้นะคะก็เป็นวันเกิดของคุณพาต้าค่ะ
ใช่แล้วเย่ เพื่อนผมเอง
ว่าวันเกิดหน่อยแล้ว
ใช่เพื่อนผมเองเนี่ย
งั้น
บอย
โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ
บอยเฟน
ใช่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ยาฮู